เตือนนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่ออกตกปลาคนเดียว อย่าให้เจอเหตุการณ์เหมือนผมแบบนี้ ฟิชชิ่งฟอฟัน ครับผม วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเตือนนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่ออกตกปลา อันนี้เป็นเคสกรณีของผมเองเลยนะครับ ที่ออกตกปลาคนเดียวนะครับ เหตุการณ์นะครับก็มีอยู่ว่านะครับ ขณะที่ผมกำลังจะปลดปลานะครับ ก็ได้เอาคันกับรอกนะครับ ไปวางที่พื้น แบบนี้ครับ นี่เป็นครับ พอผมหันไปมองนะครับ รู้สึกใจหายมากเลยนะครับ เพราะว่ารอกเป็นรอกที่เรารักมากแล้วครับ แล้วก็ไม่เคยเป็นรอยมาก่อนนะครับ วางแบบนี้นะครับ มาดูผลกันครับ ว่ารอกที่ไม่เคยเป็นรอยจะเป็นแบบไหน มา นี่ครับ เห็นปะครับ จะเป็นจุด นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รอยจะเป็นรอยที่วางกับพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นทั้งสองฝั่งก็ตรงนี้ก็จะ อันนี้ฝากเตือนทุกคนเลยนะครับ ต้องมีสตินะครับ อย่างผมนี่ถือว่าขาดสติมาก เพราะปลามันตัวใหญ่นะครับ ตัวละเกือบ 10 โล ก็เลยขาดสติวางโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังนะครับ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ หรือว่าเจอมากกว่านี้ <laughs> รอกที่เรารัก